สวัสดีครับชาวราศีตุลผู้รักความยุติธรรมและความสมดุลครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องโหรชัดๆโหราศาสตร์เจ็ดช่องที่จะไขรหัสชีวิตของคุณผ่านดวงดาวให้คุณฟังแบบชัดๆครับ ช่องเราจะใช้การพยากรณ์ตามลัคนาเป็นหลัก หากคุณยังไม่เคยผูกดวงแต่ทราบเวลาเกิดนะครับคุณสามารถเข้าไปผูกดวงตามคลิปในคำอธิบายของคลิปนี้ก่อนเพื่อทราบลัคนาเพื่อความแม่นยำนะครับแต่หากคุณไม่ต้องการผูกดวงหาลัคนาก็สามารถฟังต่อไปได้เลยตามราศีของอาทิตย์ครับ วันนี้เราจะมาพยากรณ์ดวงชะตาของชาวลัคนาราศีตุลกันในเดือนพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ครับ เรียกว่าต้องบอกว่าเป็นเดือนนี้เป็นเดือนที่ยิ่งใหญ่แล้วก็เป็นจุดเปลี่ยนสำคัญของชาวราศีตุลอย่างแท้จริงครับ ทำไมถึงพูดอย่างนั้น เอาใจกันหรือเปล่าไม่ใช่นะครับเดือนนี้ถือว่าคุณเป็น double jackpot นะครับเป็นราศีหนึ่งที่เป็นเฮงที่สุดนะครับมีโชคสองชั้นที่ยิ่งใหญ่มากๆเลยนะครับ ชั้นแรกนะครับก็คือเรื่องของการงานนะครับในภพกัมมะของคุณอยู่ในจุดที่เรียกว่ารุ่งเรืองที่สุดในรอบสิบสองปีนะครับก็คือพฤหัสมหาอุดนะฮะเข้ามาอยู่ในภพการงานในราศีกรกฎนะครับก็คือเป็น ในภพกัมมะของชาวราศีตุลนะฮะ นอกจากนั้นแล้วเนี่ยตัวคุณเองนะครับที่กำลังจะยิ่งใหญ่กำลังจะแจ้งเกิดหรือว่า growing up นะครับใหญ่ที่สุดเลยเพราะว่า ก่อนหน้านี้เนี่ยต้องบอกว่าชาวราศีตุลเนี่ยดาวอาทิตย์เนี่ยมาทับลัคนาแต่ว่าดาวอาทิตย์เขาดันเป็นดาวนิจนะครับพอเป็นนิจปุ๊บเนี่ยมันก็ค่อนข้างจะเป็นดาวที่อ่อนกำลังแล้วก็สร้างปัญหาให้คุณยิ่งใหญ่พอสมควรนอกจากนี้แล้วดาวศุกร์ก็ไปเป็นวินาศอยู่ในภพ อยู่ในภพวินาศนะครับไปเป็นนิจอยู่ในภพวินาศนะในราศีกัน ศุกร์เนี่ยสำคัญกับคนตุลมากเพราะว่าศุกร์เนี่ยก็คือดาวประจำตัวของคุณนะฮะพอศุกร์เนี่ยไม่ดีอาทิตย์ก็เป็นนิจศุกร์ก็เป็นนิจแถมก่อนหน้านี้อังคารก็เป็นประทับลัคนาเรียกว่าโอ้หาดีแทบไม่ได้เลยนะครับเดือนที่แล้วเนี่ยเหนื่อยเนาะ เดือนนี้ครับเรียกว่าเป็นช่วงเวลาที่ดีมากๆนะครับเป็นเดือนที่ตัวคุณจะเปล่งประกายที่สุดแล้วก็การงานก็จะพุ่งทะยานสู่จุดสูงสุดเลยนะครับเป็นการเปลี่ยนแปลงที่เริ่มจากภายในไปสู่ความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่ภายนอกครับเดี๋ยวผมจะแกะรหัสชีวิตให้ฟังกันนะฮะ เอาละครับก่อนอื่นเราจะคุยกันเรื่องของปฏิทินโหรนะครับ ช่องของเราเนี่ยเราใช้โหราศาสตร์แบบลาฮิรีนะครับเรียกว่าการคำนวณของเราเนี่ยเป็นการคำนวณที่ คำนวณตำแหน่งดวงดาวที่ตรงแล้วก็แม่นยำตามตำแหน่งดาวจริงบนท้องฟ้านะครับตรงตามตำแหน่งการคำนวณขององค์การนาซาแล้วก็ทำให้การพยากรณ์ของเราเนี่ยเรียกว่าอยู่บนพื้นฐานที่แม่นยำของดวงดาวนะครับดังนั้นเนี่ยตำแหน่งของดาวแล้วก็วันที่ดาวย้ายราศีคุณอาจจะแบบเอ๊ะทำไมมันไม่เหมือนกับช่องอื่นที่เขาว่าดาวย้ายราศีวันโน้นวันนี้ไม่เห็นตรงกันนะครับเพราะว่าช่องอื่นเนี่ยบางทีเขาใช้สมการการคำนวณแบบเก่าก็คือการคำนวณแบบสุริยญาตนะฮะพูดตรงๆก็คือว่าเขาใช้สมการที่มันคลาดเคลื่อนนะครับ ดังนั้นแล้วเนี่ยก็ตำแหน่งดาวของเขาก็อาจจะไม่ไม่ค่อยตรงสักเท่าไหร่นะครับอันนี้ไม่ได้บอกว่าเขาพยากรณ์ไม่แม่นนะครับแค่บอกว่าตำแหน่งดาวเนี่ยมันไม่เหมือนกันนะครับก็เลยอาจจะแบบว่าเออจริงๆเขาอาจจะพยากรณ์แม่นกว่าผมเยอะเลยนะครับเพียงแต่ว่าการคำนวณที่เขาใช้เนี่ยมันใช้ปฏิใช้ตัวตำแหน่งดาวที่ไม่ถูกต้องก็เลยอาจจะทำให้อ่านดาวคลาดเคลื่อนไปนะครับ โอเคครับเรามาพูดกันในเดือนนี้นะครับปฏิทินโหรลาฮิรีเดือนพฤศจิกายนเนี่ยดาวย้ายราศีทั้งหมดห้าครั้งแต่ก่อนจะห้าครั้งเนี่ยเอ่อเราพูดถึงดาวที่ย้ายราศีปลายเดือนตุลาคมสองครั้งนี้ก่อนนะครับมันสำคัญนะฮะ ยี่สิบสี่ตุลาเนี่ยดาวพุธยกเข้าสู่ราศีพิจิกตรงนี้สำคัญเลยนะครับแล้วก็พุธในเดือนนี้เนี่ยค่อนข้างจะเรียกว่าเอ่อเดินถอยเข้าถอยออกระหว่างราศีพิจิกราศีตุลนะครับมีผลต่อคุณมากๆเลยนะฮะ แต่ว่าเรื่องของดาวพุธเนี่ยมันค่อนข้างมีรายละเอียดเยอะเดี๋ยวผมจะทำคลิปแยกต่างหากไปนะถ้าพูดในตรงนี้เนี่ยจะพูดฟังไม่รู้เรื่องนะครับขออนุญาตยก ยกยอดไป ส่วนวันที่ยี่สิบเจ็ดตุลาที่ผ่านมาครับดาวอังคารครับดาวอังคารซึ่งเคยเป็นประทับลัคนาของคุณในเดือนก่อนหน้าเดือนตุลาเนี่ยยี่สิบเจ็ดตุลาดาวอังคารได้ยกเข้าสู่ราศีพิจิกเป็นเกษตรนะครับแล้วก็ดาวอังคารเขาจะยกเข้าธนูวันที่เจ็ดธันวาคมต่อไปนะฮะ สำหรับเดือนพฤศจิกายนเนี่ยก็มีดาวย้ายราศีทั้งหมดห้าครั้งแต่เกิดจากดาวทั้งหมดสี่ดวงนะครับก็คือดาวศุกร์เขาจะย้ายราศีสองครั้งนะครับดาวศุกร์ดาวประจำตัวของคุณนี่แหละนะ ในวันที่สองพฤศจิกายนเนี่ยดาวศุกร์นะครับดาวศุกร์ที่ได้เล่าว่าในเดือนที่แล้วนะครับจนถึงวันที่หนึ่งพฤศจิกายนเนี่ยดาวศุกร์ก็ เรียกว่าเป็นดาวเป็นนิดอ่อนกำลังนะครับตัวคุณก็จะแบบอ่อนเปลี้ยเพลียแรงแล้วก็ไม่ค่อยอยากจะทำอะไรนะอาจจะ introvert ไปสักช่วงหนึ่งนะครับแต่ว่าหลังจากสองพฤศจิกามาเนี่ยเรียกว่าศุกร์ยกเข้าสู่ราศีตุลเป็นเกษตรแล้วนะครับใครที่ยังอ่อนแรงอยู่มีกำลังได้แล้วนะฮะ อ่าพอวันที่เก้าพฤศจิกายนนะครับพระเกศครับเลขเก้านะฮะยกเข้าสู่ราศีเมษนะมะเร็งลัคนาของคุณอีกนะครับเรียกว่าส่งพลังอันดีให้คุณได้มากๆเลย พอวันที่สิบหกพฤศจิกายนนะดาวอาทิตย์ที่เป็นนิจที่ทับลัคนาของคุณเนี่ยก็จะยกย้ายแล้วครับย้ายไปสู่ราศีพิจิกพ้นจากความเป็นนิจนะครับ แล้วก็พอยี่สิบสามพฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบแปดเนี่ยดาวพุธนะครับ จะถอยหลังกลับมาจากพิจิกนะครับถอยมาทับลัคนาของคุณที่ราศีตุลเลยนะครับส่งผลเต็มๆนะฮะยี่สิบสามพฤศจิกาปลายเดือนแล้วเนาะ ปลายเดือนสุดท้ายยี่สิบหกพฤศจิกายนนะครับดาวศุกร์นะครับก็จะย้ายจากที่อ่ากลุ่มลัคนาของคุณเนี่ยนะครับไปยกเข้าสู่ราศีพิจิกคราวนี้ศุกร์จะไปเป็นประแต่ว่ามันก็จะส่งผลในเดือนธันวาคมซะเป็นหลักนะครับ เรามาอ่านทีละด้านนะครับ ด้านแรกก่อนนะ เพราะว่ามันมีดาวที่มาทับลักกุมลักอยู่เยอะเลยนะ เรามาพูดถึงเรื่องของตัวตนเสน่ห์แล้วก็การแจ้งเกิดนะครับ ภพตนุของคุณนะ เป็นไฮไลท์เลยนะครับ เป็นปรากฏการณ์ที่สำคัญที่สุดสำหรับคุณในเดือนนี้ครับ เพราะว่ามันจะเกิดขึ้นบนตัวคุณโดยตรงนะครับ ก็คือภพตนุเนี่ยก็คือภพที่ลัคนานะครับ ที่เหมือนลอลิงอ่ะอยู่ตรงนั้นนะครับ เป็นจุดที่ทรงพลังที่สุดในดวงชะตานะครับ การที่ดาวประจำตัวของคุณเป็นเกษตรนะครับเรียกว่าเป็นจุดที่คุณจะมีพลังมากขึ้น ดาวศุกร์ซึ่งเป็นดาวประจำตัวของคุณเนี่ยได้โคจรกลับเข้าบ้านตัวเองในราศีตุลเป็นเกษตรทับลัคนาคำว่าเกษตรแปลว่าเป็นเจ้าเจ้าบ้านเจ้าเรือนนะครับทำให้เกิดความมั่นคงเป็นเจ้าของ นี่คือสภาวะที่คุณจะกลับมาเป็นตัวเองได้อย่างสมบูรณ์แบบที่สุดนะ อย่างที่ผมบอกว่า ใครที่แบบรู้สึกหมดแรงแบบไม่อยากจะทำอะไร introvert เหลือเกินอะไรเงี้ยนะครับ คุณจะกลับมามีเสน่ห์อีกครั้ง เพราะว่าดาวศุกร์เนี่ยคือดาวแห่งเสน่ห์นะครับ เป็นสภาวะที่เรียกว่าคืนทั้งเสน่ห์คืนทั้งเงินทองมาให้คุณ แล้วก็คุณก็จะแข็งแกร่งมั่นคงมีพลังที่สุดเลยนะครับ คุณก็จะมีทั้งความเป็นเสน่ห์แรงกล้านะ ช่วงก่อนหน้านี้อาจจะแบบหน้าตาแบบมองๆไปบ้าง คนอาจจะแบบรู้สึกว่าเอ๊ะคุณเสน่ห์น้อยลงนะ ในช่วงเวลานี้เนี่ยจะสวยขึ้นหล่อขึ้นมีออร่าจับ ไม่ว่าคุณจะเดินไปไหน คุณจะโดดเด่นเป็นที่รักใคร่เป็นที่เมตตาของผู้คนครับ คุณเองก็จะรู้สึกมีความมั่นใจในตัวเองจิตใจมั่นคงครับ รู้ว่าตัวเองต้องการอะไรแล้วก็ตัดสินใจอย่างไม่พึ่งพาคนอื่นนะครับ นอกจากนั้นแล้วสุขภาพก็จะฟื้นตัวครับ หากก่อนหน้านี้ใครที่เจ็บป่วยจากดาวที่เป็นเป็นนิจแล้วก็อยู่ในภพวินาศเนี่ยเรียกว่าช่วงเวลานี้จะเป็นช่วงเวลาที่ร่างกายจิตใจจะกลับฟื้นคืนความแข็งแรงสดใสนะครับ glow up อย่างแท้จริงเลยนะครับ นอกจากนั้นแล้วเนี่ยก็จะเป็นเรื่องของการฟื้นจากวิกฤตนะครับ ดาวศุกร์เนี่ยสำหรับชาวราศีตุลแล้วเนี่ยไม่ได้เป็นดาวเจ้าเรือนตนุอย่างเดียว แต่เป็นดาวเจ้าเรือนมรณะนะครับ มรณะแปลว่าวิกฤตความตายการเปลี่ยนแปลง การเป็นดาวเจ้าเรือนมรณะมาทับตัวในตำแหน่งที่แข็งแกร่งเป็นเกษตรเนี่ย มันก็ไม่ได้หมายความว่าคุณจะแย่นะครับ แต่จะแปลว่าคุณจะสามารถควบคุมวิกฤตได้นะ ตรงนี้เป็นวิปริตราชาโยครูปแบบหนึ่งนะครับ เรียกว่าการฟื้นจากวิกฤตหรือว่าตายแล้วเกิดใหม่นะ หรือว่าใครที่เจ็บไข้ได้ป่วยก็จะรักษาได้นะครับ คุณจะสามารถควบคุมเรื่องทางมรณะ แล้วก็จะเปลี่ยนมันให้เป็นความมั่นคงได้อย่างสำเร็จในทางรูปธรรมเลยนะครับ แล้วก็คุณอาจจะมีเกณฑ์ที่จะได้รับมรดกก้อนใหญ่หรือได้เงินประกันนะ เพราะมรณะเนี่ยก็คือเงินจากการเสียหายนะ เงินจากมรดกจากเงินประกันในช่วงเวลานี้ครับ นอกจากนั้นแล้วนะครับ มันยังเกิดปรากฏการณ์ที่เรียกว่านิจจภังคะราชาโยคนะครับ ตรงนี้เนี่ยก็คืออย่างที่เล่าให้ฟังว่าดาวอาทิตย์ที่เป็นนิจทับลัคนาของชาวราศีตุลมาตั้งแต่กลางเดือนตุลาคมที่ผ่านมานะครับ แล้วก็จะอยู่ไปจนถึงกลางเดือนนี้นะ กลางเดือนพฤศจิกา แต่ถามว่า ทำไมกลางเดือนนี้ถึงไม่น่ากลัวแล้วเพราะว่าดาวศุกร์มาทับอาทิตย์นะครับดาวศุกร์ซึ่งเป็นดาวเจ้าเรือนเกษตรเนี่ย อาทิตย์จริงๆเนี่ยเป็นดาวที่ดีของคุณนะครับเป็นดาวเจ้าเรือนลาภะก็คือโชคลาภรายได้การยอมรับนะครับ ที่โคจรเป็นนิจอ่อนแอตกต่ำมาทับตัวคุณเนี่ย ตรงนี้เนี่ยพอมันเป็นนิจคุณอาจจะรู้สึกเหมือนกับว่าคุณปิดทองหลังพระทำดีไม่ได้ดีโชคลาภมันก็จะติดจะขัดนะ บางทีทำดีไปผู้คนมองข้ามนะครับเหมือนกับว่า เอ่อ เขาไม่เห็นความดีของคุณนะแต่การที่ดาวอาทิตย์เป็นนิจเนี่ย มันอยู่ตรงนี้แล้วมีดาวศุกร์มากุมนะครับกลับมาบ้านตัวเองปุ๊บเรียกว่าอ่าตรงนี้เนี่ยตัวตัวนิจมันจะฟื้นนะครับดาวนิจจะฟื้นนะ ก็ทำให้อ่ามันได้ ภาวะที่เรียกว่านิจจภังคะราชาโยคนี่แหละครับ พระอาทิตย์เนี่ยก็จะกลับกลายฟื้นคืนสภาพจากความเป็นนิจนะแล้วก็มีเกียรติยศกลับคืนมานะฮะ นอกจากนั้นแล้วศุกร์กับอาทิตย์เนี่ยเขายังได้คู่ที่เรียกว่าคู่สมพลก็คือคู่แห่งพลังและก็ความสำเร็จด้วยนะครับ นั่นหมายความว่าตัวคุณเองนะครับดาวศุกร์เกษตรเนี่ยที่กำลังเปล่งประกายเจิดจ้าเนี่ยก็จะเป็นตัวที่จะชุบชีวิตโชคลาภของคุณนะครับแล้วก็การยอมรับที่เคยดับไปให้กลับวิ่งเข้ามาหาคุณอย่างยิ่งใหญ่เลยนะครับ ยังไม่พอครับโอ้โหอะไรมันจะดีขนาดนั้นดีแล้วดีอีกดีซ้ำดีซ้อนนะฮะดาวศุกร์แล้วก็อาทิตย์เนี่ยยังได้เกณฑ์พิเศษอีกนะครับ ศุกร์อ่าแล้วก็เดี๋ยวดาวพุธก็ถอยหลังกลับมาก็จะได้นระอุดมเกณฑ์ด้วยนะครับโอ้โหสามดวงเลยทีเดียว นะครับนระอุดมเกณฑ์คือเป็นเกณฑ์ทางโหราศาสตร์ไทยนะครับอุดมแปลว่าสมบูรณ์นะฮะคำว่านระอุดมเกณฑ์เนี่ยตรงนี้หมายถึงเกณฑ์แห่งความอุดมสมบูรณ์แล้วก็ความเจริญรุ่งเรืองครับ อาทิตย์นะครับอาทิตย์ที่กลุ่มลัคนาชาวราศีตุลเนี่ยถึงมันจะเป็นนิจถึงมันจะยังไงก็ตามนะครับอาทิตย์ตรงนี้เขาเรียกว่าได้นระองค์เกณฑ์นะครับเป็นเกณฑ์ที่แสดงถึงความรุ่งเรืองความเจริญก้าวหน้าและก็ความมีเกียรติของเจ้าชะตานะครับผู้ที่มีองค์เกณฑ์เด่นก็จะได้รับตำแหน่งยศศักดิ์มีโอกาสเติบโตในหน้าที่การงานแล้วก็ยิ่งมันได้นิจจภังคะราชาโยคขึ้นมาด้วยเนี่ยโอ้โหในช่วงครึ่งเดือนแรกของพฤศจิกายนเนี่ยเชื่อเลยว่าคุณจะต้องเห็นความเจริญรุ่งเรืองเข้ามาถึงตัวเองได้นะครับได้รับการยอมรับจากผู้คนอย่างน้อยๆคนก็จะมายกย่องหรือว่าชื่นชมคุณนะครับ ดังนั้นเนี่ยหัวใจของเดือนนี้เนี่ยเรียกว่าขอให้เฉิดฉายให้เต็มที่เลยนะครับลุกขึ้นมาดูแลตัวเองนะครับแต่งตัวให้ดีพูดจาให้ไพเราะเพราะว่าเสน่ห์ของชาวตุลเนี่ยก็คือเสน่ห์ของดาวศุกร์นะครับคุณยิ่งดูดีเท่าไหร่คุณยิ่งพูดจาไพเราะนะครับคุณยิ่งมั่นใจมีความสุขเนี่ยโชคลาภก็จะกลับมาหาคุณนะฮะ แล้วก็มีไฮไลท์ด้านที่สองนะครับเมื่อกี้เพิ่งเพิ่งด้านแรกเองนะครับที่พูดไปยาวๆเนี่ยนะครับ เรียกว่าไฮไลท์ด้านที่สองก็คือดาวพฤหัสบดีนะครับที่ย้ายเข้าสู่ราศีกรกฎซึ่งเป็นภพของกัมมะนะครับก็คือเรือนการงานของคุณตรงนี้พฤหัสบดีได้ตำแหน่งที่เรียกว่ามหาอุดนะแปลว่า ดาวดาวการงานของคุณเนี่ยตรงนี้น่ะจะรุ่งเรืองถึงขีดสุดนะครับในรอบสิบสองปีคุณอาจจะได้รับการเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งนะครับหรือว่ายกระดับสถานะทางสังคมนะได้รับเกียรติยศชื่อเสียงได้เริ่มต้นงานใหม่สูงสุดเท่าที่คุณเคยทำมา แต่ว่านิดนึงครับ ดาวพฤหัสบดีตรงนี้เนี่ยเรียกว่าเขาย้ายมาเหมือนเป็นการชิมลางไม่ได้ย้ายมาแบบอยู่ถาวรนะครับเขามาแตะขอบราศีกรกฎแล้วเขาก็จะถอยกลับไปที่ราศีมิถุนซึ่งก็เป็นภพสุภะของคุณนะไม่ได้เป็นเสียหายอะไรเลยนะครับแต่ว่าในราศีกรกฎเนี่ยเขาเป็น เรียกว่าดาวมหาอุดนะเป็นดาวที่ตำแหน่งสูงที่สุดของดาวพฤหัสบดีนะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยใครที่แบบโอ้ยังไม่เห็นจะได้เลื่อนตำแหน่งเลยอะไรเงี้ยนะอาจจะต้องรอไปอีกสักนิดนะครับ เพราะว่าดาวมันเข้ามาแตะขอบราศีนิดเดียวเองหนึ่งองศาอย่างเงี้ยนะครับก็แบบแทบจะยังเดินมาไม่ถึงตัวจุดสำคัญของหลายๆคนนะครับแต่บางคนก็ได้แล้วนะอ่าบางคนก็จะยังไม่ถึงในช่วงเวลานี้นะครับคุณไม่ต้องเสียใจไปอะไรที่แบบว่าคุณเตรียมความพร้อมได้ขอให้เตรียมความพร้อมไว้ในช่วงเวลานี้นะครับเพราะว่าเดี๋ยวพอพฤหัสมันเดินหน้านะครับตอนนี้มันกำลังจะถอยหลังละนะครับพอพฤหัสเดินหน้าอีกครั้งหนึ่งเข้ากรกฎในช่วงกลางปีหน้านะครับตรงนั้นแหละจะเป็นช่วงเวลาที่แบบว่าโดดเด่นมากๆสำหรับชาวราศีตุลนะใครที่มีแรงทำอะไรไว้ตอนนี้รีบทำครับรีบทำรีบสู้นะฮะมันจะส่งผลดีต่อตัวคุณอย่างแน่นอนไม่ต้องกังวลว่ามันจะไม่มามันมาแน่ๆครับเพียงแต่ว่าถ้าคุณไม่ทำอะไรคุณรอว่าดาวมันจะมาช่วยคุณโดยที่คุณก็แบบว่านั่ง introvert อยู่อะไรเงี้ยนะครับก็อาจจะไม่ค่อยได้ผลอะไรอ่ะนะครับดวงดาวเนี่ยเขาก็จะให้ผลเหมือนกับ มามาช่วยเหลือคนที่ต้องการจะทำอะไรที่สำคัญให้สำเร็จนะครับแต่ถ้าคนที่แบบว่านอนเฉยๆนะครับก็มันก็ไม่ช่วยนะครับต้องบอกกันตรงไปตรงมาแบบนี้แหละนะยิ่งดาวพฤหัสของคุณเนี่ยมาจากสองภพเรือนก็คือมาจากภพสหัชชะแปลว่าการติดต่อการสื่อสารการเดินทางนะครับแล้วก็มาจากภพอริก็คือภพของการต่อสู้การแก้ปัญหาด้วยนะครับเรียกว่าคุณจะต้องสำเร็จเพราะว่าการแก้ปัญหาคุณจะกลายเป็นนักแก้ปัญหามือทองยิ่งแก้ปัญหาคุณก็จะยิ่งได้แล้วก็นำมาซึ่งตำแหน่งที่สูงนะครับนอกจากนั้นแล้วเนี่ยการเจรจาของคุณก็จะนำมาซึ่งความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่เป็นมหาอุดด้วยนะครับตรงนี้ก็ขอให้แบบพยายามขอให้แบบ อย่าเหนื่อยนะอย่าอย่าแบบว่าโอ้โอ้ไม่ไหวแล้วไม่อยากทำแล้วนะครับ รีบทำเข้านะครับเดี๋ยวถึงเวลาที่มันจะมาเนี่ยมันจะมารุนแรงเลยนะครับมันจะดีมากๆเลยนะให้กำลังใจครับ ต่อไปครับเราไปคุยกันในเรื่องของดาวการเงินครับในเรื่องการเงินเนี่ยในเดือนนี้ก็ยอดเยี่ยมมากๆนะครับดาวอังคารซึ่งเป็นดาวเจ้าเรือนการเงินแล้วก็เป็นดาวเจ้าเรือนคู่ครองก็คือการเงินก็คือภพกดุมภะนะครับแล้วก็เป็นดาวเจ้าเรือนคู่ครองก็คือภพปัตตนิคู่ครองหุ้นส่วนเนี่ยนะครับดาวอังคารมาโคจรเป็นเกษตรอยู่ในบ้านของตัวเองภพกดุมภะถือว่าเป็นช่วงเวลาที่การเงินแข็งโป๊กเลยครับฐานะทางการเงินของคุณจะมีความมั่นคงเป็นอย่างมากนะครับแล้วก็คู่ครองหุ้นส่วนก็จะนำเงินมาให้คุณนะเรียกว่า เขาจะขยันทำมาหากินหรือเขาจะมีโชคดีในเรื่องเงินแล้วก็ส่งเสริมการเงินของคุณด้วยนะครับ นอกจากนั้นแล้วในช่วงครึ่งเดือนหลังนะครับดาวอาทิตย์เลขหนึ่งเนี่ยดาวเจ้าเรือนลาภะโชคลาภหลังจากที่เขาแบบ ย้ายนะฮะอาทิตย์ก็จะย้ายเข้ามาสู่ราศีพิจิกครับแล้วก็ดาวพุธก็จะย้าย ถอยหน้าถอยหลังอยู่ตรงนั้นนะครับ รวมกันอยู่ในภพกระดุมพระเรียกว่าโชคลาภความสำเร็จดาวพุธก็คือเรื่องของเอ่อ ความมั่นคงนะครับ ดาวอังคารก็คือเรื่องของการเงินโดยตรงนะครับแล้วก็คู่ครองมารวมกันอยู่ในภพการเงินเรียกว่าเป็นดวงที่นำเงินมาให้สุดๆเลยแต่ว่าต้องระวังนิดนึงครับอาทิตย์กับอังคารเนี่ยเขาเป็นดาวคู่ศัตรูกันนะครับแล้วก็ดาวพุธที่ถอยหลังเนี่ยอาจจะทำให้คุณต้องระวังในเรื่องเอกสารสัญญาคำพูดนะที่แบบ แหมบางทีเหมือนคิดว่าน่าจะได้แล้วนะเอ๊ะทำไมไม่ได้นะครับตรงนี้ก็ต้องทำให้มันรัดกุมนะมีเอกสารมีอะไรที่จะต้องดูแลก็ดูแลให้ละเอียดรอบคอบนะครับต้องระวังดีๆว่าเอ๊ะเราจะพลาดเรื่องเอกสารเรื่องสัญญาที่จะทำให้เกิดความเสียหายได้นะครับ มาดูกันเรื่องความรักนะครับความรักภพปัตตนิแล้วก็โชคลาภนะฮะก็คือปุตตะนะครับเรื่องความรักเดือนนี้เนี่ยค่อนข้างซับซ้อนแล้วก็มีหลายมตินะครับสำหรับคนมีคู่นะครับตามที่บอกไปแล้วดาวคู่ครองอังคารเลขสามเนี่ยไปเป็นเกษตรในภพการเงินกระดุมพระชีวิตของคุณเนี่ยนะครับ คู่ครองคุณเนี่ยกำลังเรียกว่ากำลังหาเงินเก่งเลยมีความสัมพันธ์ ที่แบบมีความมั่นคงในเรื่องฐานะแต่ปัญหาคือมีดาวพระเกตเลขเก้าเนี่ยที่ย้ายเข้ามาในภพปัตตนิในวันที่เก้าพฤศจิกายนเนี่ยนะครับทำให้คุณหรือคู่ครองอาจจะเรียกว่ายุ่งมากเกินไปหรือว่าอาจจะวุ่นวายกับเรื่องบางเรื่องมีเรื่องมีเหตุมีการอะไรบางอย่างที่ทำให้คุณอาจจะไม่ค่อยได้ มีเวลาเอาใจใส่กันเท่าไหร่นอกจากนี้แล้วเนี่ยดาวเสาร์นะครับซึ่งเป็นดาวเจ้าเรือนปุตตะความสุขในบ้านยังคงถอยหลังอยู่ในภพอริก็คือภพปัญหานะครับก็จะแปลว่าความสุขเล็กๆน้อยๆหรือว่าเรื่องของลูกนะครับปุตตะเนี่ยนะครับการลงทุนอาจจะมีปัญหาที่ต้องทบทวนถอยหลังนะครับสรุปว่าช่วงนี้อาจจะไม่ช่วงเวลาที่หวานแหววอะไรมากมายนะครับแม้ว่าดาวอังคารจะดีเป็นเกษตรนะแต่มันจะส่งผลที่ดีในเรื่องเงินมากกว่านะครับ แต่ว่าสำหรับคนโสดนะครับเป็นช่วงเวลาที่เป็นไฮไลท์อยู่นะครับเพราะว่าดาวราหูก็เป็นเกษตรอยู่ในภพปุตตะนะครับก็ค่อนข้างจะชัดเจนคนคนโสดมีเกณฑ์เจอรักครั้งใหม่ที่เรียกว่ามีความมั่นคงร้อนแรงนะครับแต่ว่าความความราหูเนี่ยราหูก็คือราหูนะราหูมันเล่ห์เหลี่ยมนะฮะ คุณอาจจะต้องระวังในเรื่องของเล่ห์เหลี่ยมนะครับหรือว่ามันอาจจะแปลว่าคุณจะเจอคนที่มาจากโลกออนไลน์คนต่างชาติหรือว่าคนที่แตกต่างคนแปลกๆจากที่คุณเคยรู้จักนะครับหมายถึงว่าไม่ใช่เขาเป็นคนเพี้ยนนะหมายถึงว่าเป็นคนที่มันไม่ได้อยู่ในสังคมเดียวกับกับคุณมาก่อนอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็อาจจะเข้ามานะแต่จริงๆราหูอยู่ตรงนี้มาตั้งแต่พฤษภาแล้วครับก็อาจจะเจอกันแล้วนะครับเป็นไปได้ ก็สรุปคำแนะนำสำหรับชาวราศีตุลนะครับว่าคุณมีโชคสองชั้นทั้งเรื่องของการงานที่แบบพุ่งเลยนะครับแล้วก็ตัวคุณเองก็มีความเรียกว่าแข็งแกร่งแข็งแรงมีเสน่ห์มากยิ่งขึ้นนะ คำแนะนำที่ชัดเจนก็คือทำตัวเองให้แบบว่ามีความสดใสร่าเริงนะครับแล้วก็เตรียมความพร้อมนะอ่าอยากจะทำอะไรช่วงนี้ทำได้เลยนะครับโฟกัสที่การดูแลตัวเองนะครับให้ดูดีให้มั่นใจแล้วก็มีความสุขเพราะว่าตัวคุณเนี่ยในจังหวะนี้เป็นแม่เหล็กที่จะดึงดูดโชคลาภเข้ามานะครับที่เคยหายไปนะช่วงก่อนหน้านี้นะครับพอคุณเปล่งประกายแล้วเนี่ยคุณก็จะสามารถจะดึงดูดทุกสิ่งทุกอย่างนะครับโชคลาภเงินทองเข้ามาได้ดีงามมากนะครับ สิ่งที่ต้องระวังกันก็ก็คือดาวเกตในภพปัตตนิที่อาจจะทำให้เกิดความห่างเหินกับคู่ครองนะครับแล้วก็เรื่องของอย่ารีบในการเซ็นสัญญาเรื่องการเงินต่างๆนะครับที่ออนดาวพุธถอยหลังอะไรพวกนี้นะก็อาจจะเรียกว่าอาจจะเกิดความเสียหายหรือว่าเกิดความ พูดจาไม่อยู่กับร่องกระลอยเป็นไปได้นะครับ ก่อนจะจากกันไปครับผมขอฝากคำคมไว้ครับเป็นคำกล่าวของบ๊อบบี้อันเซอร์นะครับ กล่าวว่าความสำเร็จคือจุดที่การเตรียมพร้อมและโอกาสเข้ามาบรรจบกันนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่องของเราครับโหรชัดๆโหราศาสตร์เจ็ด นอกจากนี้หากต้องการสนับสนุนช่องสามารถกดปุ่มขอบคุณและเลือกอุดหนุนสินค้าต่างๆใต้คลิปได้เลยครับขอบคุณมากครับสำหรับการติดตามรับฟังแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับสวัสดีครับ